สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาเดินทางไป ที่ประเทศฮอลแลนด์นะจ๊ะ ในช่วงนี้เราก็กำลังขับรถไปท่าเรือจ้า เมื่อเช้านี้ เราก็ออกจากบ้าน ตี 4:47 นาทีจ้า ตี 4:47 นาที ก็ เกือบ การเดินทางก็3 ชั่วโมงจ้ะ3 ชั่วโมงกว่าๆ และเดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะถึงท่าเรือแล้วล่ะจ้ะ ก็เลยมา เล่าให้เพื่อนๆได้ชม เดี๋ยวไปชมตอนที่ขึ้นเรือกันเลยจ้า ในช่วงนี้ก็เกือบจะ7 โมงเช้าแล้วนะจ๊ะ และคนใช้ รถ ใช้ถนนก็เยอะมากเลยจ้ะ ก็มีทั้งรถบรรทุกแล้วก็ รถธรรมดา รถเก๋งรถแวนนะจ๊ะ นี่ละจ้ะก็ กำลังยุ่งๆในการทำมาหากินอยู่จ้า ในที่สุดเราก็มาถึงท่าเรือแล้วนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะก็ กำลังรอ การตรวจคนออกเมืองอยู่จ้าก็พาสปอร์ตเตรียมเรียบร้อยจ้ะ พอเสร็จด่านนี้แล้วก็จะขึ้น เรือเลยจ้าขับรถขึ้นเรือเลย นี่แหละจ้ะเพื่อนๆเรือ ลำนี้ละจ้าที่เราจะขึ้นไป ในช่วงนี้ก็ รออยู่นะจ๊ะก็มี มอเตอร์โฮมทางโน้นนะจ๊ะ ทางโน้นแล้วก็ ทางนี้ก็เป็น รถจ้ะกำลังรอขึ้นเรือ ตื่นเต้นมากจ้ะ นี่เป็นครั้งแรกของส้มนะจ๊ะที่จะขึ้น เรือแบบนี้จ้ะ ก็เคยขึ้นไปฝรั่งเศสจ้ะ แต่นี่ไปฮอลแลนด์แต่พ่อบ้านเคยไปมาแล้วหลายครั้งแล้วจ้ะหลายครั้งแล้ว ในช่วงที่เขายังไม่ได้แต่งงานกับส้ม ก็เมื่อ40กว่าปีที่แล้วนะจ๊ะเขาก็ไปบ่อยช่วงนั้นเขามี งานอยู่ที่ฮอลแลนด์แล้วเขาก็กลับมาเยี่ยม คุณพ่อคุณแม่เขาที่อังกฤษนะจ๊ะ ก็เลยไปไปมามา ก็เลยอยากพาส้มขึ้นไปนะจ๊ะขึ้นไปชมว่าเป็นยังไง ก็ตื่นเต้นอยู่จ้ะเพื่อนๆตื่นเต้น เดี๋ยวส้มจะทำคลิปในเรือให้ชมนะจ๊ะ ก็ในช่วงนี้ก็กำลังรออยู่จ้ะ ก็นี่นะจ๊ะก็รอกันเยอะเลย เดี๋ยว พอเคลื่อนไหวแล้วจะมา ถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งจ้า ขึ้นมาแล้วจ้าเพื่อนๆนี่จ้ะ ก็ ไปทางนี้ อันนี้ก็รอบๆ นี่จ้ะ ตื่นเต้นจริงๆ ปั๊มปั๊ม เนี่ยจ้ะ ขึ้นไปแล้วกำลังจะขึ้นไปนะจ๊ะ ก็ลำใหญ่มากๆเลยจ้า ดูสิจ้าเพื่อนๆ พี่รอนเขาก็โอเคอยู่ เพราะว่าเขาเคย ขึ้นแล้วจ้ะ แต่ส้มยังไม่เคยก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดานะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ โอ้ เสียงดัง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เต็มเต็ม โอ้ ในท้องเรือเป็นอย่างนี้เองจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำนะจ๊ะ เป็นทะเล เนี่ยจ้ะ เป็นทะเล นี่ก็ท้องเรือจ้ะ ขับขึ้นไปเลย ขับขึ้นไปเลย ใหญ่มหึมามาก เรือยักษ์จ้ะเพื่อนๆ ตึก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  นี่จ้ะ ตึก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  โอ้ ตึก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  นี่ก็ รถ อะไรนะ 10 ล้อก็มาจอดอยู่แล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะ เขาก็มาจอดอยู่แล้ว ก็หลายคันอยู่จ้ะก็นับไม่ถ้วน ส่วนทางโน้นก็ขับไป ตรงโน้นนะจ๊ะ ในที่สุดเราก็จอด รถในเรือแล้วนะจ๊ะ และในช่วงนี้เราก็จะไปหาห้อง ที่เราเช่าเอาไว้จ้า ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ตามไป ชมในห้องกันเลยจ้า ในที่สุดเราก็มาถึงห้องที่ เราเช่าเอาไว้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ นี่แหละจ้ะ ก็เข้าไปเลยจ้ะ พี่รอนก็อยู่ในนั้นแล้ว เข้าไปเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ พี่รอน ฮัลโหล ห้องก็แบบนี้แหละจ้ะ มีที่นอนด้วย ที่นอน สองคน แล้วนี่อีกคนหนึ่งจ้ะ แล้วนี่ก็หน้าต่าง หน้าต่างข้างนอก โอ้ ดูสิจ้ะ ไปข้างนอกนะจ๊ะ ที่เราจอดรถอยู่เมื่อกี้นี้ นี่จ้ะ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะจ๊ะ ก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ในนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็มี ซิงค์ชักโครกจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็มีกาแฟ มีกาแฟด้วย นี่จ้ะ เดี๋ยวดื่มกาแฟ แล้วก็มีตู้เย็น ตู้เย็นเครื่องดื่มเย็นๆด้วยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ในขณะนี้เรือก็ กำลังเคลื่อนช้าๆ ออกช้าๆนะจ๊ะ เราอยู่ใน ห้องพักชั้นที่10จ้ะ ก็สูงอยู่เหมือนกัน ก็สูงอยู่เหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ ก็เตรียมตัวจะไป ทานอาหารเช้าแล้วก็จะมา พอทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็จะมานอนจ้ะ เนี่ยจ้ะ
Yes, we'll say to you, Pip. And
ก็จะมานอน เนี่ยจ้ะ ที่นอนเยอะแยะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยจ้ะ เดี๋ยวไปชมห้องอาบน้ำกันเลยนะจ๊ะ อ๋อ และนี่ก็ห้องอาบน้ำจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ ก็มีฝักบัว อาบน้ำเสร็จ แล้วก็หลับสบาย หลับสบายจ้า และเขาก็มีแผนที่ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ละจ้ะแผนที่ก็ มีบอกอยู่นี่จ้ะ ก็ เนี่ยจ้ะก็มีอาหาร มีร้านอาหาร แล้วก็มีตู้ ATM ด้วยนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ตู้ ATM สำหรับกดเงินจ้ะ สุดยอด เนี่ยจ้ะ บันไดขึ้นลงก็ แบบนี้จ้ะ ตู้ ATM เยี่ยมเลย ส่วนนี้ก็ เข้ามา ที่ร้านอาหารจ้ะ เนี่ยจ้ะ คนก็เยอะ ก็แบบนี้แหละจ้ะ หิวข้าวจ้ะเพื่อนๆ breakfast ก็ เตรียมตัวแล้วนะจ๊ะ ทาน breakfast ทานอาหารเช้าไปด้วย แล้วก็ มองออกไปข้างนอกด้วยจ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ อยู่ตรงริมหน้าต่างจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ มามาจ้ะเพื่อนๆ มาทานอาหารเช้าด้วยกัน ในช่วงนี้ เราก็ออกมาได้เกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะจ๊ะ ส้มก็ไป ชมห้องแล้ว แล้วก็ เข้าห้องน้ำแล้วก็ไปทานอาหารเช้าแล้ว แล้วก็ออกมาชมนอกเรือจ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่แหละจ้ะ แล้วก็มีท่อควันใหญ่ๆสี่ท่อด้วยกันจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ออกไปเป็นคล้ายๆก้อนเมฆเลยจ้ะ ก็แบบนี้ อันนี้ชั้นก็ไม่บนเท่าไหร่จ้ะ ก็ทะเลก็เป็นแบบโน้น ที่เห็นอยู่ไกลๆโน้นก็มีกังหันลมไฟฟ้านะจ๊ะ เห็นอยู่ไกลๆโน้นนะจ๊ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่แหละจ้ะ กังหันลมไอ้เขาทำแบบไฟฟ้านะจ๊ะ ก็เห็นอยู่ไกลๆนี่จ้ะ ก็ซูมให้ชมขนาดนี้ ก็สุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะ 2 ชั่วโมงกว่าๆก็ได้ขนาดนี้ ชอบชอบตรงที่ท่อนี่เลยจ้ะเพื่อนๆ ท่อนี้สุดยอด <laughs> เขามีเกมให้เล่นด้วยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ก็มีหลายอันอยู่ เราก็ไม่เล่นนะจ๊ะ ก็มาชมเฉยๆ ก็จ่ายตังค์ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็ไปเล่นตกปลาจ้ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวไปดูร้านกันเลยจ้ะว่าเขาขายอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นร้านค้านะจ๊ะ ไปเลยจ้าเพื่อนๆเข้าไปชมกันเลยจ้า ก็มีตุ๊กตาเยอะแยะเลยจ้า นี่จ้ะ ตุ๊กตาก็น่ารักดีจ้ะ ราคาก็ไม่แพงจ้ะ10 15 16 ยูโร สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ก็น่ารักดีจ้ะ นี่ มีแมลงมุมด้วย ไอ้แมลงมุม เรือที่เราเช่ามานี้ ก็ทั้งไปและกลับแล้วก็ห้องส่วนตัวราคาอยู่ที่10,000กว่าบาทจ้ะเพื่อนๆ คิดเป็นเงินอังกฤษก็ประมาณเกือบเกือบ300กว่าปอนด์จ้ะ ก็เอา40กว่าบาทคูณเข้าไปนะจ๊ะ ก็ประมาณ10,000กว่าบาทจ้ะ ก็เขามีเรือทั้งหมดสองลำด้วยกัน ก็มีอยู่ลำหนึ่ง ใช้เวลาเดินทางตอนกลางคืนจ้ะ แต่นี่ใช้เวลาเดินทางตอนกลางวัน ตอนเช้าออกจากอังกฤษในช่วงเช้า แล้วก็ไปถึงฮอลแลนด์ ก็ประมาณ 5 โมงกว่า ใช้เวลาทั้งหมดเดินทาง 8 ชั่วโมงจ้ะ 8 ชั่วโมง แล้วก็ตอนขากลับ เราก็จะกลับในช่วงตอนเย็นนะจ๊ะ ตอนเย็นก็จะนอนอยู่ในห้อง แต่ตอนกลางวันก็นอนอยู่ในห้องด้วยจ้ะ ก็คุ้มมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ส้มก็คิดว่างวดหน้าก็จะมาแบบนี้แหละจ้ะ ก็งวดเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เราก็เดินทางทางยูโรทันเนลนะจ๊ะ ทางอุโมงค์ใต้น้ำ แต่นี่ทางเรือแบบนี้ก็ดีจ้ะ พี่รอนเขาบอกว่าในช่วงที่เขาเป็นหนุ่มๆเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว เรือไม่เป็นแบบนี้จ้ะ แบบนี้เขาออกแบบใหม่แล้วก็ทันสมัยกว่าเดิมจ้ะ ก็อย่างนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ทุกอย่างเวลาผ่านไปเขาก็ต้องเปลี่ยนบ้างนะจ๊ะ เปลี่ยนในการ safety นะจ๊ะ การเดินทางปลอดภัยกว่าเมื่อก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ใหญ่กว่าเดิมจ้ะ ก็ทำแบบตามกาลเวลานะจ๊ะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนๆที่เดินทางกับส้มตลอดนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในช่วงถึงฝั่งที่ประเทศฮอลแลนด์นะจ๊ะ เวลาของเขาก็จะเปลี่ยนไปเร็วกว่าอังกฤษ 1 ชั่วโมงจ้ะ อย่างเมื่อก่อนเคยเป็นบ่าย 2 ก็จะเป็นบ่าย 3 แล้วจ้ะ ก็ช้ากว่าเมืองไทย 5 ชั่วโมงหรือไงเนี่ยแหละจ้ะเพื่อนๆ ไปเลยจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ โชคดีจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะ โชคดีจ้า สวัสดีจ้า บาย